สวัสดีนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งแล้วนะครับ เราเจอกันกี่วันแล้วเนี่ยโอ้ติดติดกันหลายวันแล้วนะ 4-5 วันแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับผมก็จะคุยเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะครับมากมากขึ้นหน่อยนะครับก็ตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหมครับวันแรกๆที่ผมคุยก็คือผมคุยเกี่ยวกับเรื่อง การเลือก partner ในการทำธุรกิจใช่ไหมครับว่าเราจะเลือก partner แบบไหนในการทำธุรกิจของเราเนาะ แล้วก็ต่อมา ผมก็มาคุยเกี่ยวกับเรื่อง สินค้านะครับสินค้าว่าสินค้ามันต้องเป็นแบบไหนต้องมีนวัตกรรมนะครับต้องมีนวัตกรรมคำว่านวัตกรรมเนี่ยหมายถึงอะไรนะครับแล้วก็เมื่อวานนะครับเมื่อวานผมก็คุยเกี่ยวกับเรื่องแผนการตลาดนะแผนการตลาดของ Unilever Life เนี่ยว่าแผนการตลาด Unilever Life เนี่ย เป็นยังไงหมายถึงแนวคิดของแผนการตลาดนะครับว่าเป็นอย่างไรเนาะก็สามารถกลับไปดูได้นะครับแต่ไม่ได้คุยแผนการตลาดแบบละเอียดนะแผนการตลาดแบบละเอียดเนี่ยก็เดี๋ยวกลับไปดูที่ ใครที่เข้ามาอยู่ในธุรกิจแล้วนะครับจะมีไลฟ์สอนจากบริษัทนะครับแผนการตลาดอันนี้ก็ค่อยไปศึกษาตรงนั้นก็ได้หรือว่าปรึกษาโค้ชที่ ดูแลท่านอยู่นะครับก็ลงรายละเอียดเกี่ยวกับแผนการตลาดตรงนั้นได้นะครับแล้ววันนี้ผมจะคุยอะไรนะครับวันนี้สิ่งที่ผมจะคุยเลยก็คือผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่อง จังหวะเวลาของการทำธุรกิจครับ
คุณจำเป็นจะต้องปลดล็อกไอโฟนก่อน
โอเคนะครับ ตกใจอยู่ดี iPhone ก็ทำงานเอง <laughs> เครื่องเก่าแล้วนะ นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องจังหวะเวลาครับในการทำธุรกิจ จังหวะเวลาเป็นยังไงนะครับ จังหวะเวลาเป็นยังไงเนาะ จังหวะเวลาก็คือ เขาเรียกว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า timing นะ timing ในการที่เราจะทำนะครับทำเร็วไปก็ไม่ดีเนาะ บางครั้งเนี่ยทำเร็วไปก็ไม่ดี ทำช้าไปก็ไม่ดีนะครับ ต้องเลือกเวลาให้ทำที่มันพอดีพอดีนะ ไม่ก่อนไป ไม่หลังไป อย่างเงี้ยครับ ในการเลือกนะครับ แล้วเราจะเลือกอย่างไรนะครับ เราจะเลือกอย่างไร แน่นอนครับว่าในการทำธุรกิจเนี่ย ทั่วๆไปเลยอะในการทำธุรกิจเนี่ย คนที่มาเป็นคนแรกๆ คนที่ทำธุรกิจคนแรกๆเนี่ย จะมีโอกาสในการทำการตลาดได้มากกว่า ได้กว้างกว่า ถูกไหมครับ ได้มากกว่าคนที่มาที่หลังอะ คนมาที่หลังเนี่ย เขามาที่หลังเนี่ย เขาก็จะมีตลาดให้เหลือทำน้อยเนาะ มีตลาดให้เหลือทำน้อย ฉะนั้นเนี่ย อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นเรื่องของ ธุรกิจที่มันมีแบบนี้มานานแล้วนะครับ แต่นอกเหนือจากเรื่องจังหวะเวลาที่มาทำก่อนมาทำหลังแล้วเนี่ย จังหวะเวลาอีกแบบหนึ่งครับที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะ ก็คือจังหวะเวลาการเติบโตของธุรกิจครับ จังหวะเวลาการเติบโตของธุรกิจเนาะ ธุรกิจที่เข้ามาช่วงแรกแน่นอนครับ เข้ามาแรกๆเนี่ยมันอาจจะลำบากเนาะ มันอาจจะลำบากอาจจะ โอ้มองไม่เห็นทางเลย หรือทิศทางของ partner ของบริษัทที่เราไปร่วมธุรกิจด้วยเนี่ย ที่เราเริ่มธุรกิจกับเขาเนี่ย อาจจะยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจนนะครับ ถ้าเรามาเป็น ชุดแรกๆ เป็นกลุ่มแรกๆนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ การที่เราจะเติบโตได้ครับ เราก็ต้องดูจังหวะเวลาดีๆเนาะ ไม่ใช่ว่าโอ้รอเขาเติบโตก่อนนะ รอให้ธุรกิจเขา ทำให้มัน เห็นว่าทำได้แน่ๆก่อนนะครับ อันนั้นก็ช้าไปนะครับ มัน การเลือกธุรกิจนะครับ การเลือกจังหวะเวลา มันก็เหมือนกันที่เขาซื้อหุ้นกันนะครับ ใครที่เล่นหุ้นนะก็จะรู้นะ เขาเรียกว่าตอนที่มันมี new high อะครับ ก็คือ ที่มันกำลังจะขึ้นนะมีเขาเรียกว่าแนวโน้มที่มันกำลังจะขึ้นนะครับ นั่นแหละครับ จังหวะเวลาที่ดีที่สุดครับ ในการที่เราจะเลือกทำธุรกิจเนาะ อันนั้นแหละนะครับ เลยไม่เร็วไป ไม่ช้าไปนะครับ แล้วก็ไม่โอเอจนเกินไปนะครับ ทีนี้แล้วธุรกิจ Unilever Life ล่ะ จังหวะเวลาเป็นยังไงนะจังหวะเวลาเป็นยังไงนะ ธุรกิจ Unilever Life เนี่ย ถ้าพูดถึงว่า บริษัท Unilever เนี่ย จังหวะเวลาเนี้ยเป็นยังไงบ้าง ก็ย้อนกลับไปดูเรื่อง partner ที่ผมเคยคุยเอาไว้นะครับว่า จังหวะเวลาตอนนี้ บริษัท ที่เปิดให้เราเป็น partner คือ Unilever เนี่ย มีความมั่นคงแบบเรียกว่าสุดๆสุดๆเลยนะครับมีความมั่นคงมากนะครับ มั่นคงมากขนาดไหนผมเล่าไปแล้วใน part ที่เป็น partner นะครับ ก็เดี๋ยวผมทบทวนอีกทีแล้วกันมีความมั่นคงมากก็คือว่าตอนนี้ครับบริษัท Unilever เนี่ยมีสินค้าจำหน่ายทั้งหมด190ประเทศทั่วโลกนะครับ ทุกประเทศเนี่ยใช้สินค้า Unilever และที่สำคัญมองเห็นง่ายๆถ้าบอก190ประเทศทั่วโลกอาจจะไกลตัวเราเกินไป มีบ้านไหนไม่ใช้สินค้า Unilever บ้าง ไม่มีใช่ไหมครับไม่มีนั่นหมายถึงอะไรครับนั่นหมายถึงว่าทุกบ้านเนี่ย เป็นลูกค้าของ Unilever แล้วเขาพร้อมที่จะจ่ายเงินเพื่อซื้อสินค้าของ Unilever เงินนั้นนะครับก็จะไหลเข้าบริษัทนะครับไหลเข้าบริษัททำให้บริษัทมีเขาเรียกผลประกอบการที่ดีพอมีผลประกอบการที่ดีความมั่นคงของบริษัทแน่นอนครับชัดเจนมากๆนะครับซึ่งตอนนี้ครับบริษัท Unilever นะครับมีความมั่นคงเรื่องนี้มากๆนะครับมีความมั่นคงเรื่องการเงินมีความมั่นคงเรื่องฐานลูกค้านะครับมีความมั่นคงเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับเรามีความมั่นคงตรงนี้มากๆเนาะฉะนั้นเนี่ยวันนี้จังหวะเวลาเนี้ยถ้าเรามาร่วมธุรกิจกับ Unilever นะครับโอกาสที่เราจะทำธุรกิจเนี้ยให้เติบโตต่อไปเนี่ยโอกาสก็เป็นไปได้สูงนะครับ ทีนี้นอกเหนือจากจังหวะเวลาแบบเนี้ยจังหวะเวลา ที่อยู่กับบริษัทที่มีความมั่นคงเนี่ย อีกอันนึงก็คือจังหวะเวลาที่ธุรกิจเริ่มต้นครับ วันนี้ครับ Unilever นะครับบริษัท Unilever เปิด part ธุรกิจที่ชื่อว่า Unilever Life ขึ้นมานะครับ เปิดมาได้ 20 ปีนะครับเปิดมาได้ 20 ปีตั้งแต่ปี 2000 นะครับซึ่งเริ่มต้นที่ประเทศไทยนะครับเราเป็นประเทศแรกของโลกนี้นะครับที่ทำธุรกิจ Unilever Life นะครับ ไม่ต้องกลัวนะหลายคนบอกโอ้ยเป็นประเทศแรกแล้วมันจะไปประเทศอื่นได้ยังไงนะครับ แน่นอนไปประเทศอื่นได้แน่นอนเพราะอะไรเพราะบริษัท Unilever ครับเขามีฐานผู้บริโภคทั่วโลกนะครับทำไมเขาจะขยับสเกลธุรกิจของเขาออกไปไม่ได้นะครับวันนี้ครับขยายออกไปแล้ว6ประเทศนะครับแล้วเป้าหมายในอนาคตก็จะขยายออกไปอีกในหลายๆประเทศเนาะและรวมไปถึงการทำ dropship ออกไปยังหลายๆประเทศอีกนะครับซึ่งตอนนี้ผมบอกได้เลยว่า จังหวะเวลาตรงนี้ดีมากๆเนาะถ้าใครบอกว่าโอ้ยเปิดมาในประเทศไทยมา20ปีแล้วนะครับ ทำไม่ทันเขาหรอกเข้ามาศึกษาดูนะครับในหลายๆพื้นที่ยังต้องการ ผู้นำในธุรกิจนี้อีกนะครับอีกเยอะมากๆบางจังหวัดแทบจะยังไม่มีผู้นำธุรกิจของ Unilever Life เลยนะครับใครที่ต้องการเติบโตในธุรกิจเนี่ยจังหวะนี้นะครับเป็นจังหวะที่เติบโตนะครับบริษัทอัดฉีดงบประมาณเข้ามาเพิ่ม incentive เข้าไปนะครับถ้าใครถามเรื่องแผนนะถ้าใครถามเรื่องแผนบอกเลยว่าแผนน่ะมันมีรายได้อยู่แล้วนะครับและเป็นรายได้แบบธรรมชาติเติบโตแบบธรรมชาติด้วยไม่มาจ่ายเยอะโอเวอร์จนแบบว่า จนเราตกใจอ่ะนะเพราะอะไรเพราะถ้าจ่าย over จนตกใจอ่ะจะจ่ายได้แค่ระยะเดียวนะครับแล้วก็ ตอนนี้ครับ นอกจากเรื่องการจ่ายเงินจ่ายรายได้แล้วอ่ะบริษัทยังมี incentive เพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับก็คือมีงบประมาณพิเศษเนี่ย มากระตุ้นให้ธุรกิจเติบโตนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดเนาะแน่นอนแหละครับทุกที่นะครับทุกที่เนี่ย เศรษฐกิจไม่ดีนะครับไม่มีใครอยากจับจ่ายใช้สอยทุกคนก็จะบอกว่าขายของยากขายของยากนะครับแต่วันนี้ครับ Unilever ครับอัดเม็ดเงินลงมากระตุ้นครับให้นักธุรกิจเนี่ย ยิ่ง กระจายสินค้าได้เยอะเท่าไหร่นะครับรายได้จะยิ่งเติบโตแบบทวีคูณทวีค่ามากขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งยกตัวอย่างอย่างเช่นเนาะ เราทำยอดทำเป้าให้ถึงตามเป้าหมายได้ก่อนวันที่15ภายในวันที่15นี้เราก็ได้รับโบนัสแล้วนะครับเราก็ได้รับโบนัสเพิ่มแล้วภายในวันที่25ก็ได้รับโบนัสเพิ่มอีกนะครับหรือการสปอนเซอร์คนเข้ามาในธุรกิจนะครับแล้วก็สร้างโครงสร้างองค์กรขนาดย่อมๆได้เนี่ยก็ได้รับโบนัสเพิ่มอีกนะครับอันนี้ครับมันเป็นงานที่เราทำอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราทำเข้าเป้าอย่างที่บริษัทต้องการเนี่ยบริษัทก็ เติมเงินให้เราอีกนะครับเติมอัดโบนัสมาให้เราอีกนะครับนี่แหละครับผมถึงบอกว่าเป็นจังหวะเวลาที่ดีมากๆที่ บริษัทใหญ่ขนาดนี้นะครับพร้อมจะอัดฉีดให้เราเติบโตนะครับในสภาวะเศรษฐกิจที่ ใครๆก็บอกว่าไม่ดีครับแต่บริษัทใหญ่แบบนี้ครับอัดเม็ดเงินลงมาแสดงว่าเขาครับรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับ เราอยู่กับบริษัทที่มีอนาคตแบบนี้แล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัวนะครับจังหวะเวลาแบบนี้ดีที่สุดแล้วเนาะโอเควันนี้นะครับก็เป็นไลฟ์สั้นๆนะครับที่จะมาคุยกับเพื่อนๆเนาะไม่ได้นานนะวันนี้แค่10กว่านาทีแค่นั้นเองนะครับทุกทีปกติเนี่ยผมจะคุยประมาณสัก20นาทีถึง25นาทีนะครับวันนี้ก็เป็นหัวข้อสั้นๆแต่ผมบอกได้เลยว่ามันสำคัญมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ จังหวะเวลาก็ไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดทุกอย่าง มา สำคัญเท่ากันหมดนะครับก็มา balance กันให้ดีนะครับไม่มีน้ำหนักไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทนะครับ สินค้าเนาะแผนการตลาดนะครับจังหวะเวลานะครับเวลาอย่างที่ผมพูดประจำมาพูดเสมอๆก็คือว่าเวลาเราจะเลือกธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งครับอย่าไปทิ้งน้ำหนักถามเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราทิ้งน้ำหนักไปถามเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยเราอาจจะพลาดในจุดแข็งอื่นๆของธุรกิจที่เรากำลังมองอยู่ก็ได้นะครับเช่นยกตัวอย่างเนาะ เราไปทิ้งน้ำหนักให้กับแผนการตลาดนะครับ จนลืมดูสินค้าหรือลืมดูความมั่นคงของบริษัทไปพอแผนการตลาด ที่เราอ่านแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่นะครับโดยที่ไม่ดูอย่างอื่นประกอบเลยก็อาจจะทำให้เราเสียโอกาสได้นะครับเพราะว่าแผนการตลาดเนี่ย แต่ละบริษัทเขาก็จะออกแบบมาเพื่อ การกระจายสินค้าของเขานะครับซึ่งแต่ละสินค้าแต่ละประเภทก็มีเขาเรียกว่าคุณสมบัติไม่เหมือนกันนะครับบางกลุ่มสินค้าต้องซื้อซ้ำบางกลุ่มสินค้าต้อง ขายให้ได้ปริมาณเยอะๆนะครับแผนการตลาดก็จะออกมาคนละรูปแบบกัน บางบริษัทต้องการให้ธุรกิจเติบโตยั่งยืนในอนาคตแผนการตลาดก็ออกมาอีกแบบหนึ่งนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะดูแผนการตลาดเพื่อให้ รู้ว่าได้เงินเร็วได้เงินเยอะไหมนะครับผมว่าตรงนั้นอะไม่ใช่โจทย์ที่เราจะต้องไปดูนะครับในการเลือกธุรกิจเนาะโอเคนะครับ อย่าลืมนะครับสิ่งที่เราจะต้องดูในการเลือกธุรกิจเนาะ partner ก็คือบริษัทที่เราจะไปอยู่ด้วยนะครับสินค้ามีนวัตกรรมต่อยอดได้ไหมแผนการตลาดปรับเปลี่ยนตามโครงสร้าง สิ่งที่บริษัทเป็นอยู่ไหมนะครับแล้วก็วันนี้เราพูดถึงเรื่องจังหวะเวลานะครับว่าจังหวะเวลาเนี่ยจะทำให้เราเติบโตต่อได้ในอนาคตได้จริงหรือเปล่านะครับ วันต่อไปนะครับก็จะมาพูดหัวข้ออีกหัวข้อหนึ่งนะครับที่ผมจะต้องพูดเลยนะครับก็คือเรื่องการเรียนรู้นะครับการเรียนรู้ Academy ต่างๆพวกนี้นะครับมันคือเรื่องอีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งในการที่เราจะเลือกธุรกิจในการลงมือทำนะครับโอเควันนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก15นาทีไม่เกินนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับรักษาสุขภาพนะครับตอนนี้สถานการณ์โควิด มันไม่แน่นอนนะครับเพราะว่าตอนนี้กระจายไปเยอะมากๆนะครับสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือสร้างภูมิให้ร่างกายนะครับวัคซีนคือตัวสร้างภูมิที่เร็วนะครับเร็วและตรงที่สุดนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดสิ่งที่จะช่วยเราได้คือทำภูมิร่างกายให้แข็งแรงนะครับเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะครับก็ทำภูมิร่างกายให้แข็งแรงเนาะถ้าใครนึกอะไรไม่ออกนะครับผมแนะนำนะ Beyond Maki Plus นะครับนี่ครับ Beyond Maki Plus นะครับช่วยเสริมภูมิต้านทานร่างกายให้แข็งแรงได้นะครับเพราะว่า Beyond Maki Plus เนี่ยเราสกัดเอาสารอาหารจากผลไม้ที่เรียกว่า superfood ทั้งหมด12ชนิดนะครับจะช่วยให้ร่างกายของเราอะครับสร้าง พวกเซลล์ที่ ฮอร์โมนเซลล์ฮอร์โมนที่เป็นตัวที่เพิ่มภูมิต้านทานให้กับร่างกายนะครับเวลาไวรัสเข้ามาเนี่ยก็เซลล์พวกนี้นะครับจะไปช่วยกำจัดไวรัสนะครับก็ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถหาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะก็วันนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับแล้วมาเจอกันในไลฟ์คราวหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย